คำทำนายดวงรายเดือน ประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับในคลิปนี้เป็นคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดในปีฉลู สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับคำทำนายดวงรายเดือน เดือนนี้ก็คือเดือนเมษายน เป็นเดือนที่สำคัญเดือนหนึ่ง เพราะว่าช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงเปลี่ยนศักราชใหม่ หรือที่เรารู้จักกันดีในวันขึ้นปีใหม่ หรือว่าวันสงกรานต์ เดือนนี้จึงเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลอง มีความสุขสนุกสนาน และเป็นเดือนของการสัญจร เดินทางกันไปมาวุ่นวาย บางคนก็มีแผนจะกลับต่างจังหวัด กลับภูมิลำเนา หรือไปเที่ยวสงกรานต์ตามสถานที่ต่างๆ ก็อย่าสนุกกันจนลืมเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ และภาพรวมดวงชะตาในเดือนนี้ ก็จะมีทั้งเรื่องดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น และเรื่องที่ต้องระวังในช่วงระยะนี้ แต่ในภาพรวมดวงส่วนใหญ่ก็ล้วนส่งผลไปในทางดีเป็นส่วนมากครับ จะมีปัญหาก็แค่เล็กๆน้อยๆ ที่แก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้ โดยเฉพาะเรื่องของการงาน การลงมือทำสิ่งต่างๆ ระยะนี้คุณอาจจะต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคอยู่บ้าง อะไรหลายๆอย่างไม่ค่อยเป็นดังใจ หรือมีเรื่องหงุดหงิดเกินใจอยู่บ่อยครั้ง ส่วนใหญ่ก็อาจจะมาจากคนรอบข้าง เพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนใกล้ตัวอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าใครติดต่อพูดคุยกันมาก ก็อาจจะสร้างปัญหาความยุ่งยากใจให้เกิดขึ้นได้ ระยะนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูด การสื่อสารกัน คำพูดบางอย่างที่เป็นไปในลักษณะตรงไปตรงมาเกินไป บางครั้งก็ไม่ส่งผลดีต่อผู้ฟัง และตัวเราเอง เพราะบางทีคำพูดคนอื่นที่ตรงๆ อาจจะทำให้เรารู้สึกแย่เช่นกัน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรไปพูดอะไรที่ไประคายหูคนอื่น ก็จะไม่ค่อยมีใครพูดกับเราแบบนั้นเช่นกัน เรื่องปัญหาอุปสรรคในระยะนี้ ก็จะเป็นในลักษณะคือไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร แต่มันจะเป็นเรื่องหงุดหงิดกวนใจ เรื่องเล็กเรื่องน้อย แต่มันก็สร้างความรำคาญใจให้อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งทางออกหรือวิธีแก้ที่ดีก็คือ ถ้าเรื่องไหนไม่ใช่เรื่องงานโดยตรง ไม่ได้มีสาระอะไร ก็อย่าไปพูดอะไรให้มากความจะดีกว่าครับ หรือว่าติดต่อคุยกันเท่าที่จำเป็นก็พอ ก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องแบบนี้ลงไปได้ และเดือนนี้ดวงที่โดดเด่นมากที่สุด ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองเรื่องหลักๆครับ คือดวงทางด้านโชคลาภและการเงิน ส่วนด้านอื่นๆก็จะดีลดหลั่นกันไป อย่างเช่นเรื่องของการงาน ชีวิตรัก ครอบครัว ก็จะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ต้องฝากเตือนกัน อันดับแรกเราไปดูดวงที่เด่นๆกันก่อนเลยครับ นั่นก็คือ ดวงทางด้านการเงินและโชคลาภ เดือนนี้คุณค่อนข้างมีโชคในหลายๆทาง เพราะว่าดวงโชคลาภระยะนี้เริ่มมีกำลังที่เข้มแข็ง โดดเด่นที่สุดในดวงชะตาเลยทีเดียว จะส่งผลให้คุณทำอะไรก็จะมีโชคได้สมหวังดังใจเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งโชคลาภในระยะนี้ก็จะเกิดขึ้นได้หลายลักษณะ ที่เด่นๆเลยก็คือ โชคจากการเดินทาง การเคลื่อนที่สัญจร ไปติดต่อผู้คนหมู่มาก จะบังเกิดโชคลาภอันดี การเดินทางจะบังเกิดลาภผลตามมา ยิ่งถ้าได้เดินทางไกลๆ ไปต่างจังหวัด หรือว่าไปต่างประเทศ จะมีโชคดีตามมา ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็อย่างเช่น ช่วงนี้ใครเดินทางกลับบ้าน กลับภูมิลำเนา ไปท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์หรือช่วงหยุดยาว ก็อาจจะมีโอกาสได้ผ่านวัดวาอาราม หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็ลองน้อมจิตอธิษฐานขอพร หรือถ้ามีโอกาสได้เข้าไปจุดธูปกราบไหว้ ก็ยิ่งจะเป็นการดี เพราะโชคจะเข้าข้างคุณเป็นอย่างดี จะมีโอกาสที่พรต่างๆ ที่ขอไปจะมาเกิดผลสำเร็จตามมา หรือใครเข้าวัดแล้วจะลองเสี่ยงโชคซื้อหวย ก็ถือว่าเป็นโชคที่จะเกิดขึ้นระหว่างทางเช่นกัน นอกจากนี้ยังลงไปถึงโชคจากการได้อะไรมาแบบง่ายๆ แบบไม่ต้องเหนื่อยมาก หรือมีอุปสรรคเยอะ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าช่วงนี้คุณหวังเรื่องอะไร ก็จะมีโอกาสได้ตามที่หวัง เพราะดวงหลายๆอย่างเริ่มจะเป็นใจ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ที่จะทำให้คุณมีความสุขขึ้น จากสิ่งที่มุ่งหวังแล้วเป็นจริง ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ได้ทุกอย่างตามที่หวังครับ ส่วนทางด้านดวงการเงิน ก็เป็นไปในแนวทางเดียวกับดวงโชคลาภ คือปรับตัวดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้ว ยิ่งเดือนนี้คุณมีโอกาสมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะคุณอาจจะได้เงินก้อนใหญ่มาจากหลากหลายลักษณะด้วยกัน อย่างเช่นว่าอาจจะได้จากขายที่ขายทาง ได้เงินมรดกจากคนตาย เงินประกันต่างๆ ซึ่งดวงระยะนี้คุณมีโอกาสสูงในเรื่องเหล่านี้ครับ มองแล้วภาพรวมดวงการเงิน จึงเป็นไปในทางที่ดีขึ้นเป็นส่วนใหญ่ครับ คุณมีโอกาสจะได้เงินได้ทองเข้ามาจากหลากหลายช่องทาง รวมๆแล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่ทีเดียว ที่คุณจะมีโอกาสได้ในระยะนี้ครับ นี่ยังไม่นับรวมเรื่องเสี่ยงโชค เรื่องถูกรางวัลด้วย ถ้าได้ทั้งหมดนี้ก็นับว่าดวงเฮงดวงปังมากทีเดียว ไหนๆก็ทายแล้ว ก็ขอให้ได้กันครบทั้งหมดที่กล่าวไปครับ ส่วนทางด้านดวงการงาน ระยะนี้ก็ต้องระมัดระวังในการทำงานให้ดีครับ เพราะอาจจะมีเหตุไม่เป็นดังใจ การงานติดขัด ผิดพลาด มีปัญหา ถ้าปล่อยปละละเลยมากเกินไป อาจจะส่งผลเสียตามมา ก็บอกง่ายๆว่าระยะนี้การงานไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ ไม่ว่าคุณจะทำงานด้านไหน ประกอบอาชีพอะไรก็ตาม ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นสองเท่าในการทำงาน โดยเฉพาะในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ กฎเกณฑ์เงื่อนไข หรือว่าข้อตกลง เหล่านี้ต้องดูให้รอบคอบครับ เพราะอาจจะมีข้อผิดพลาด เสียเปรียบ หรือว่าถูกหลอกถูกโกง โดยเฉพาะคนทำธุรกิจร่วมหุ้นลงทุน ก็ต้องระมัดระวังให้มากในระยะนี้ครับ ฝากเตือนอีกเรื่อง เรื่องนี้จะเป็นเรื่องของคนที่ทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน หุ้นส่วน หรือว่า partner ต่างๆ ระยะนี้การสื่อสารก็ต้องให้ชัดเจน ตรงไปตรงมา เพราะจะมีโอกาสอาจจะเกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนขึ้นได้ หรือว่าเข้าใจผิดถ้าพูดกันไม่ชัดเจน และก็ยังมีเรื่องของการเลี้ยงสังสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท เพื่อนร่วมงาน ตอนกินกันก็ดีอยู่หรอกครับ แต่พอตอนจ่ายก็ต้องระวัง คุณอาจจะต้องจ่ายคนเดียว บางคนบอกให้ออกไปก่อน แล้วก็หายเงียบก็มี ก็ต้องระวังไว้ในช่วงนี้ครับ ส่วนทางด้านดวงความรักครอบครัว สำหรับคู่รักหรือว่าคนในครอบครัว ที่หวังอยากจะได้ลูกได้บุตร ระยะนี้คุณจะมีโอกาสได้รับข่าวดี ได้มีทายาทไว้สืบสกุล ซึ่งบางคนก็อาจจะโชคดีกว่านั้น คืออาจจะได้ลูกแฝดครั้งเดียวจบเลย ก็มีโอกาสเกิดขึ้นในระยะนี้ครับ ส่วนทางด้านสุขภาพ ก็ยังเป็นระยะที่ต้องระมัดระวังให้มาก ในเรื่องของสุขภาพและโรคภัยไข้เจ็บ ที่อาจจะเกิดขึ้นหรือว่ากำเริบขึ้นได้ ในคนที่มีโรคประจำตัว คนเหล่านี้ก็ยิ่งต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่าคนปกติ โดยเฉพาะในเรื่องของสภาพอากาศ ใครที่เป็นโรคภูมิแพ้ แพ้อากาศ แพ้ยา แพ้สารเคมีต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังให้มากหน่อยในช่วงระยะนี้ครับ ใครจะเดินทางไปไหน ไปท่องเที่ยว ไปกินของอะไร ก็ต้องระมัดระวังให้มาก อย่ากินสุ่มสี่สุ่มห้า เพราะมันอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ ฝากทิ้งท้ายด้วยเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือน ระยะนี้ดวงการงานค่อนข้างแย่หน่อย หนักเบาแตกต่างกันไปตามดวงชะตาของแต่ละคน แต่เพื่อเป็นการเสริมดวงแก้เคล็ดในเรื่องงานให้กลับมาดีขึ้น เจริญก้าวหน้าตามที่มันควรจะเป็น ก็แนะนำครับในช่วงระยะนี้ให้หาเวลาไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือ เพื่อเสริมดวงการงาน ธุรกิจ การค้า การขาย หรือว่าการลงทุนต่างๆ ขอพรให้ประสบผลสำเร็จ ก็ขอแนะนำครับในช่วงระยะนี้ จบแล้วสำหรับคำพยากรณ์ดวงชะตา ไม่ว่าดวงจะดีหรือว่าร้ายเพียงใด ก็ต้องมีสติในการดำเนินชีวิตอยู่ตลอดเวลาครับ ก็หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย และถ้าใครที่ชอบเช็คดวงรายเดือน ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดแจ้งเตือนช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในเดือนถัดไป ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมหวัง สมความปรารถนาทุกประการ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ